สวัสดีค่ะ ชื่ออมพรค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อแพทริกครับ
ค่ะ วันนี้ก็อยากมาเป็นพยานฝ่ายพระเจ้านะคะ ว่าพระเจ้าได้ช่วยเหลือชีวิตของเราคือปี 2020 ค่ะ เราทั้งสองก็ได้พบ ว่าสามีเนี่ยเป็นมะเร็งค่ะ แล้วก็พบว่าเป็นมะเร็งในโพรงจมูกค่ะ ก็ได้รับการรักษาคีโม 3 ครั้งนะคะ แล้วก็ฉายแสง 33 ครั้ง ปี 2022 คุณหมอบอกว่าให้ทำใจ เรียกญาติหมดแล้วค่ะ แล้วเขาก็ จนไม่รู้เรื่อง แล้ว คุณหมอบอกว่าจะต้องปล่อยให้เขาไปแบบสงบ เราก็ทำใจแต่เราความในใจของเราเราเป็นลูกพระเจ้า เราก็ไม่ทิ้งความหวังค่ะ จนวินาทีสุดท้าย ได้ให้เขาเปิดเพลงนมัสการพระเจ้านะคะ ในเวลานั้นเขาก็ได้ร้องตามค่ะ ทั้งที่เขาอะ หลงจนไปแล้วคือแบบว่า พูดไปเรื่อยอะค่ะ พูดไปเรื่อยจนไม่มีสติแล้ว ก็เราได้เปิดเพลงนมัสการ เขาก็เลยร้องเพลงนมัสการพระเจ้า แล้วหลังจากนั้นนะคะ ที่เขาเสียบ เครื่องช่วยหายใจ ตั้งแต่เบอร์สูงสุดเบอร์ 6แล้วลดลงมาทุกวันเลยค่ะ เบอร์ 5 เบอร์ 4 เบอร์ 3 เบอร์ 2 เบอร์ 1 จนใน 10 วันนั้นเขาได้ถอดสาย ที่ช่วยออกซิเจนนะคะออก แล้วก็ เขาได้เข้าไปอยู่ห้องธรรมดานะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ได้ช่วยเหลือชีวิตของเราทั้งสอง แล้วก็เราได้พึ่งพาพระเจ้า พระเจ้าช่วยเหลือเรา จนทุกวันนี้สามีก็กลับมาแข็งแรงนะคะ จากที่คุณหมอบอกว่าจะไม่รอดแล้ว แล้วก็จากที่คุณหมอบอกว่า จะเดินไม่ได้ แล้วก่อนนี้เขากลับมาเดินได้แข็งแรงนะคะ แล้วก็ได้ใช้ชีวิตที่อยู่ด้วยกันเนี่ยที่คุณหมอบอกว่าจะไม่รอดนั้นคือพระเจ้าได้ช่วยและต่อชีวิตให้มา2 ปีกว่าแล้วนะคะพี่น้อง เพราะฉะนั้นเราจะไม่หมดหวังค่ะ เรามีความหวังอยู่เสมอ และเราจะพึ่งพาในพระเจ้าตลอดไปนะคะ
ขอบคุณ พระเจ้า พระเจ้ารักษาพระเจ้ายิ่งใหญ่ครับ
พระเจ้าอัศจรรย์ค่ะ
ชื่อลำไพโพจิตนะคะ มาอยู่ฮ่องกงได้ประมาณ 30 ปี วันนี้อยากมาเล่า เรื่องการอัศจรรย์ของพระเจ้า คือว่าเมื่อปีที่ผ่านมาข้าพเจ้าได้ตัดสินใจ นำทีม mission ไปที่หมู่บ้านของข้าพเจ้า ก่อนที่ข้าพเจ้าจะตัดสินใจไปนั้นก็มีความกังวลหลายๆอย่าง คนในหมู่บ้านของข้าพเจ้าไม่มีคริสเตียนเลย ไม่มีผู้เชื่อ มีข้าพเจ้าเป็นคนเดียวในหมู่บ้านนั้น และครอบครัวของข้าพเจ้าก็ยังไม่เชื่อพระเจ้า เมื่อข้าพเจ้าได้ตัดสินใจ ข้าพเจ้าก็เห็นการอัศจรรย์สิ่งที่ข้าพเจ้ากังวลนั้นพระเจ้าเปลี่ยนแปลงให้กลับกลายเป็นเรื่องที่ดีคือหนึ่งเมื่อไปแล้วคนในครอบครัวของข้าพเจ้าก็ตื่นเต้นและก็อยากรู้จักข้าพเจ้าและที่สำคัญคนในหมู่บ้านของข้าพเจ้าญาติพี่น้องของข้าพเจ้าก็ไม่มีการต่อต้านหรือไม่มีการว่าอะไรเขาก็ยินดีแล้วเขาก็ต้อนรับแล้วข้าพเจ้าก็เห็นการอัศจรรย์พวกเราได้ไปอธิษฐานได้ไปเดินประกาศข่าวประเสริฐได้วางมืออธิษฐานเผื่อพี่น้องผู้เจ็บป่วยข้าพเจ้าก็เห็นการอัศจรรย์พี่น้องได้รับการรักษาที่ตื่นเต้นที่สุดก็คือครอบครัวของข้าพเจ้า ได้รับเชื่อ พ่อน้องหลานได้ต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของเขาและก็ทุกวันนี้ก็มีผู้นำในคริสตจักรท้องถิ่นได้ไปเยี่ยมมารับครอบครัวของข้าพเจ้าไปโบสถ์ความ กระวนกระวายที่เมื่อก่อนที่คิดว่าจะเป็นเรื่องที่จะโดนครอบครัวต่อต้านหรือจะโดนคนในหมู่บ้านพูดให้เนี่ย แต่สิ่งนี้ก็ไม่มีการเกิดขึ้นเลยค่ะคือว่าทุกอย่างพระเจ้าเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เรากังวลนั้น กลายเป็นสิ่งที่อัศจรรย์เป็นความตื่นเต้นและเป็นพระพรอย่างมากพระเจ้าของเราช่างแสนอัศจรรย์ค่ะ
ผมธนพงษ์ก้านแก้ว ที่ได้มารู้จักกับพระเจ้า ในปีค.ศ. 2016 ก็ขอบคุณพระเจ้า พระองค์ทำให้ชีวิตผมเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับ เมื่อเรามาอยู่ในชุมชนของพระเจ้า ผมเห็นว่า ได้รับความรักจากพระเจ้า ความอบอุ่น การเสริมสร้างชีวิตใหม่ซึ่งกันและกัน และผมก็ตั้งใจที่จะติดตามพระเจ้าตลอดไป ผมก็เลยได้มาศึกษาพระธรรมของพระเจ้า ผมได้ สมัครเรียนพระคัมภีร์ ผมเรียนอยู่ 6 ปี ก็สำเร็จหลักสูตรระดับปริญญา พระคำของพระเจ้า เป็นสิ่งไม่ตาย แต่ทรงพลานุภาพ ขอบคุณพระเจ้า พระเจ้าทำการอัศจรรย์ ในชีวิตของผม นั่นคือ ผมได้ชีวิตใหม่ เพราะแต่ก่อน ผมเคย บวชเป็นพระอยู่7 พรรษา และหลังจากนั้นก็มาอยู่ฮ่องกงก็พระเจ้า เห็นอัศจรรย์จริงๆทำให้เรารู้ว่าทุกสิ่งอย่างในชีวิตของผมมีการเปลี่ยนแปลง ครับ ตอนนี้ผมก็อายุ 70 ครับ สำคัญที่จิตใจที่เราจะเรียน พระวจนะธรรมของพระเจ้า เรียนเชิญพี่น้องนะครับ ที่จะศึกษาพระวจนะธรรมของพระเจ้า เพราะว่าพระคำของพระเจ้าคือ โคมส่องทางให้กับเรา และเป็นคู่มือแห่งชีวิตที่เราจะดำรงต่อไป ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระองค์ พระเจ้า แสนอัศจรรย์จริงๆครับ